Schau, Mama.
หืม เอออันนี้ก็น่ารักดี
This one in corner.
ป๊าป๊าชอบแบบนี้แต่ดูใหญ่แล้วก็เทอะทะ ทำให้ห้องเล็กๆของเราอ่ะดูเล็กลงไปอีก เราต้องเอาแบบเรียวๆโล่งๆจะทำให้ห้องของเราดูโล่งขึ้นนะคะ
Small size, yes.
อือฮึ อันนี้ไซส์เนี่ยสวย มีเครื่องทำความร้อนด้วยเห็นไหม นาฬิกาเรือนใหญ่ก็เก๋ๆดีนะคะ ใครไม่มีไอเดียแต่งบ้านก็มาดูตามแบบนี้แหละก็จะได้ไอเดียที่เขา ตกแต่งเขาโชว์ไว้ให้แล้วนะคะ เออห้องครัวสีนี้เก๋ดีอะคลาสสิกดีปลาสีดำอะ ห้องครัว เก๋ดี อือฮึ
Du.
ไซส์นี้ป๊าป๊าบอกว่าใช้ได้แล้วก็มาม่าชอบเพราะว่าเขาจะโล่งๆดี
Schlafzimmer. This is on wall. We have table here.
It's good เซตนี้ใช่เลยเนี่ย
And one chair, I think, or what?
โซฟา
So we have this one for.
ตอนนี้เราก็รอโซฟาอยู่นะคะ ก็คือ บางส่วนได้วันนี้เลยก็คือมีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะ แต่ว่าบางส่วนก็คือต้องรออีก4 อาทิตย์นะคะ ซึ่งบางอย่างก็คือ เขาจะนานเกินนะคะ สิ่งที่เราเลือกไว้เราก็เลยเปลี่ยน เร็วสุดก็คือ4 อาทิตย์บางอย่างเนาะก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วนี่ <laughs> ตะกร้า นี้คืออะไรมีอะไรบ้าง มีข้าวเหนียวหุง แล้วก็มี ไข่เจียวเนยของน้องอเล็กแล้วก็มีเนื้อทอดนะคะ เนื้อแดดเดียวทอดเนาะแล้วก็มีขนมมีแอปเปิลมีส้ม ส่วนเมื่อกี้เราก็แวะกินแม็กไดรฟ์มาแล้วนะคะนี่แล้วก็มีน้ำมีขนมของน้องอเล็กประมาณนี้แหละนะคะสำหรับตะกร้าหิวเมื่อไหร่ก็กินได้นะคะ
I want something for Ishen.
กินข้าวเหรอลูกข้าวกับไข่ไหมหรือข้าวกับเนื้อ
Not everything out here. I must put
อ่าฮะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาของขึ้นก่อนเดี๋ยวมาม่าเอาให้กินนะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวจบจากนี้ตอนนี้เราก็อยู่อินสบรูคเนาะหลังจากที่รับเก้าอี้แล้วนะคะ แล้วก็โต๊ะนะคะ บางส่วนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปที่คุกไซนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคือแม่จ๋ามีนัดเอาโทรศัพท์ไปซ่อมนะคะ ซึ่งเขานัดบ่าย 3แหละ แต่ตอนนี้ก็คือบ่าย 3แล้ว ซึ่งเราไปไม่ทันนะคะ ก็เลยโทรไปบอกทางร้านเขาและแหละว่า ขอไปช้าแน่เขาเจ้าก็ว่าโอเคบ่เป็นหยังเพราะว่าเขาเจ้าจะอยู่หันจนฮอด6 โมงประมาณนั้นนะคะ ก็คือเราอาจจะมีเวลาเนาะนั่นแหละ ก็คิดว่าวันนี้จะได้ซ่อมโทรศัพท์แล้วนะคะสวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อยลุงวันนี้หนูเป็นเด็กดีไหม คือ2-3วันมาเนี่ย น้องอเล็กไม่ค่อยอยากออกกล้องมาแล้วมาแล้ว
Wenn ich den aufstelle, dann kann man einer
โอ้ได้ไหมลูก
ตอนนี้เราก็เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ จากเมืองอินสบรูคเนาะกำลังจะไปที่เมืองคุกสไตน์นะคะ อยู่แถวๆบ้านของเราเองนะคะ ซึ่งมีนัดซ่อมโทรศัพท์กับทางร้านเนาะเราต้องไปให้ทันก่อนเวลา6โมงเย็นเนาะเพราะว่าทางร้านเขาต้องใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมงในการซ่อมโทรศัพท์ให้เรานะคะ และป๊าป๊าบอกว่าในการซ่อมโทรศัพท์ครั้งนี้ก็คือประมาณ300ยูโรก็คือบอกว่าต้องออกคนละครึ่งป๊าป๊าจะช่วยครึ่งหนึ่งคือ150แล้วอีก150น่ะแม่จ๋าต้องจ่ายเองนะคะ ก็คือกังวลนะคะ แต่ก็ขอให้ซ่อมได้ค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้โทรศัพท์ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ซ่อมได้แล้วเนาะ
So today we make saving, okay, everything.
โอเค
First I show you Google account.
โอเคป๊าป๊าบอกว่าต้อง save ทุกอย่างเข้า
I don't have
Google Drive or something or หรือบางอย่างก็คือว่าเวลาก็วันนี้จ่ายค่าซ่อมโทรศัพท์เครื่องนี้ไปก็320ยูโร เออ ก็ขอบคุณป๊าป๊านะคะ ที่ช่วยทำให้เนาะ <laughs> แต่ว่าก็บ่นมากแล้วก็บอกว่าฉันจะไม่ซื้อซัมซุงให้เธออีกแล้วเพิ่นว่าเด้ แต่แม่จ๋าก็ชอบใช้แต่ซัมซุงนะคะ แล้วก็คือต่อไปน่ะป๊าป๊าบอกว่าต้อง save ทุกอย่างไปที่ Google Drive นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าโทรศัพท์หายโทรศัพท์แตกหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเราก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะเนี่ยเบิ่งว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ก็ดูว่าการใช้งานจะเป็นยังไงเนาะ ก็ดีใจค่ะที่สามารถกลับมาใช้ได้แล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋ากะเมื่อยๆนะคะ <laughs> ทุกคนเหนื่อยกลับมาถึงก็คือ มา เฟอร์นิเจอร์ที่เราได้มาเนาะเราก็มาจัดมาประกอบอะไรได้ครึ่งนึงแล้วก็เลยแม่จ๋าเหนื่อยเนาะให้ป๊าป๊าออกไปเอาโทรศัพท์คนเดียวที่ร้านซ่อมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่กลับมาจากอินสบรูคก็คือ เลยเอาโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ที่ร้านนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้เวลาเปลี่ยน2ชั่วโมงนะคะ ที่นี่ แม่จ๋าก็เลยไปส่งป๊าป๊าอยู่ออฟฟิศให้ป๊าป๊าขับรถตามมาแม่จ๋าก็ขับรถเจ้าของกลับมาบ้านนะคะ แล้วก็เอาโซฟาเอาอะไรที่เราซื้อมานะคะ เอามาลงที่บ้านก่อน แล้วก็ประกอบได้2อย่างแล้วนะคะ ที่นี่ได้เวลาที่ร้านโทรศัพท์เขาจะปิดนะคะป๊าป๊าก็เลยกลับไปเอาโทรศัพท์แล้วก็เพิ่งกลับมา จ่ายไปทั้งหมดก็320 ยูโรนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็นี่แหละก็สามารถติดต่ออะไรได้แล้วนะคะ นี่เนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะป๊าป๊า thank you ป๊าป๊า ป๊าป๊าบ่นบ่นมาก บอกว่าจะไม่ซื้อซัมซุงให้อีกแล้วป๊าป๊าบอกว่าซัมซุงคือไม่ค่อยทนไม่ค่อยอะไรเนาะเพิ่นบ่มัก เพิ่นอยากให้ใช้ยี่ห้ออื่น แต่แม่จ๋าบอกว่าแม่จ๋าไม่ชอบ เพราะว่า ซัมซุงคือเราติดเล่นซัมซุงอะเนาะ โอเค
Okay, I show you now.
แต่ว่าป๊าป๊าก็เดี๋ยวจะทำ บันทึกทุกอย่างเข้า Google Drive นะคะนั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละแม่จ๋าก็เหนื่อยมากตลอดทั้งวันกับน้องอเล็กที่ในเมืองอินสบรูคนะคะ
สรุปแล้วก็คือค่าโทรศัพท์ป๊าป๊าจ่ายให้เองทั้งหมดนะคะ แล้วก็ค่าเฟอร์นิเจอร์วันนี้นะคะ รวมแล้วกับค่าซ่อมโทรศัพท์ป๊าป๊าจ่ายไป1,000 กว่ายูโรเลยสำหรับวันนี้นะคะ
อันนี้ก็ขยะล้นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะเก็บขยะไปทิ้ง นี่มีแต่ลังมีแต่กล่องใส่ของนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้ ที่เราประกอบเมื่อวานเนาะแล้วก็อันนี้ที่ได้มาใหม่เมื่อวานนะคะ แล้วก็เขาก็สามารถนั่งแล้วก็โยกเยกได้นะคะ ปรับนอนปรับเอนอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็คือจะมีโต๊ะกลมเล็กๆนะคะ แต่ว่าอันนี้2ตัวคืออีกตัวหนึ่งก็รอประมาณอีก4อาทิตย์นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆของแม่จ๋าเนาะซึ่งแม่จ๋าจะเอามาตั้ง มุมแถวนี้แหละนะคะ แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้นะคะ มุมเล็กๆนั่งเล่นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีเก้าอี้สำหรับรีแลกซ์เนาะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าถ้ามีพื้นที่เหลือพอที่จะใส่โซฟาหรืออะไรได้อีกก็ เดี๋ยวค่อยๆซื้อมาใส่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ลองทยอยดูก่อนเนาะเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องเล็กๆนะคะ ส่วนอากาศด้านนอกนะคะ วันนี้ก็หนาวนะคะ อากาศหนาว แล้วก็มีลมนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ ว่าจะเข้าสวนไปเก็บพริกก็คงไม่ได้เข้านะคะ วันนี้ต้องรอก่อนนะ รอให้วันไหนที่มีแดด ก็จังค่อยจะเข้าสวนกันค่ะ แรกเราก็จะประกอบโต๊ะกันก่อนนะคะ เป็นโต๊ะกลมเนาะ
จริงๆแล้วแม่จ๋าอยากได้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าคือแบบนั้นเขาต้องรอ8 อาทิตย์ ซึ่งรอนานมากนะคะ เราก็เลยได้ตัวนี้มาก่อนนะคะ โต๊ะกลมเขาก็จะให้อะไรต่างๆมาเนาะ เราก็ประกอบเองนะคะ เอาใส่ นี่สกรูรุ่นนี้มานู่น
Schrauben. Can
เอามาใส่
du?
อือฮึ
Oh ja.
Here, two. Here, Bang.
เอามาจับช่วยหนูไปนั่งทางนู้นไปช่วยป๊าป๊าทางนู้น
Da.
No,
เอาไป เฮ็ดเป็นติ เฮ็ดเป็นบ่
Yes.
Yes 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 วันนี้เอาขยะไปทิ้งอีกเปล่าวันเนี้ย
Other one. Other one.
น่าจะ2 รอบนะวันเนี้ยวันทิ้งขยะ แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์ก็มีเวลาอีกวัน
Du brauchst nur zwei. Aufschneiden. So Wasser, der und da und da unten und doppelt oder und ich bin außer von der anderen Seite und dann in und siehst du clear den. Das ist Wasser da.
โอเคป้าป้า
Okay.
Good job for ป้าป้า
Not hard.
Not hard
So.
ไม่ใช่งานหนักสำหรับป้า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 ทำได้ เย้ เสร็จแล้ว
I think here in middle, this chair a little bit here.
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโต๊ะเล็กๆของเราเอาไว้วางของนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็คู่กับเก้าอี้ตัวนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
So
โอเค
I already see
What?
if there's another chair like this.
อ่าฮะ
And if you sit there with chair
อ่าฮะ อ่าฮะ
full,
อย่า
<laughs> nothing more.
อ่าฮะ ป๊าป๊าบอกแค่นี้ก็เต็มแล้ว เหลือที่ว่างสำหรับเก้าอี้อีกตัวเดียวแค่นั้น ไม่สามารถที่จะวางอย่างอื่นได้แล้วสำหรับห้องนี้นะคะ
Du
โอเค เสร็จแล้วเราจะมาทำ โต๊ะนี้ที่มุมนี้นะคะ ของแม่จ๋านะคะ ไหนแสงไฟยังไงลูก เปิดให้คุณผู้ชมดูด้วย แสงไฟสวยเปล่า ฮัลโหล
เดี๋ยวนี้อายกล้องเด้ ไม่ให้ความร่วมมือเลยเดี๋ยวนี้น่ะ เห็นกล้อง เห็นแม่จ๋าหยิบกล้องขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานี่รีบหลบ ไหนทำแสงไฟให้คุณผู้ชมดูหน่อยลูกเร็วๆวันนี้นุ้นจะไปไหนอีกนี่ ดูขยะของเราก็เต็มหลังรถอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็คือรอบแรกป๊าป๊าเอาไปทิ้งแล้ว อันนี้รอบที่สองของวันนี้นะคะ แกป๊าป๊า
Ja.
Viele Mund ฮะ
So viele Kong Len.
แอน
Whole village in Thailand can play all kids together.
ป๊าป๊าบอกว่าของเล่นน้องอเล็กเยอะมาก แบบนี้เนี่ยเออ อันนี้ Star Wars ใช่ไหมลูก ของเล่นน้องอเล็กเยอะมากป๊าป๊าบอกว่าถ้าที่เมืองไทยเนี่ยก็คือเอาไปแจก เอาไปแบ่งกันเล่นบ้านนู้นบ้านนี้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ก็คือไม่แหละเนาะ ก็คือขยะรอบแรกนะคะ เมื่อกี้ป๊าป๊าเอาไปทิ้งที่โรงทิ้งขยะแถวบ้านไอ้อันเนี้ยก็คือวันเนี้ยรอบเนี้ยเราจะมาทิ้งที่เมืองอีกที่หนึ่งเนาะที่ว่า เวลาเราเข้าไปเราก็จ่ายเงินแล้วก็เสียค่าทิ้งอีกอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือเราจะมาที่นี่นะคะแล้วก็จะมีเสื้อผ้ามีอะไรบางอย่างตรงนี้คือเขาจะครบวงจรมากกว่านะคะ เราก็คือจะมาที่เดียวก็จบเลยอย่างประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้เป็นมือที่หนักอีกมือนึงนะคะ ของความเป็นแม่บ้านนะคะแล้วก็คือเมื่อกี้เขาก็ประกอบโต๊ะไปแล้วเนาะแล้วก็หลังจากเคลียร์ขยะแล้วสองรอบก็คือ ถ้ามีเวลาว่างเนาะก็จะไปทำโต๊ะนะคะ ไปประกอบโต๊ะต่อนะคะ ของแม่จ๋านะคะ แดดไม่มีแต่ว่ามีลม อากาศเย็นมากค่ะวันนี้ แต่ว่าอุณหภูมิก็แค่17 องศาหนึ่ง วันนี้ 14 ยูโร 80 นะคะ น้ำหนักก็คือไม่ได้ชั่งทั้งหมด ชั่งบางอย่างบางอย่างก็คือไม่ได้ชั่งเนาะก็คือ 32 กิโลนะคะ จ่ายไป 14.80 ยูโรนะคะสำหรับค่าทิ้งขยะในวันนี้นะคะ มื้อนี้คึกคักมากค่ะ คนมาทิ้งขยะเยอะมากนะคะ
Was machen? Aber Pepe, Pizza. Mama, Mika. Ha? Mika kaputt what? Nicht Schokolade, Baba.
เอา
Nicht schief.
เดี๋ยวจะตีหัวโปมือเจ้าของเด้
Steh aus.
โอเค ระวังโดนมือนะลูก ระวังโดนมือนะ
Gut.
อือฮึ
So, dann geht's weiter. This one here.
Mann. Mann.
Na, da müssen wir schrauben.
Oh, Schrauben. So dann. Oh, das ist eins, ich hoffe. Okay.
Okay, umdrehen. Da einen haben wir. Na, da. Mhm.
So.
Mhm. Da du haben wir nicht stecken.
Mhm. Und da. Und kommt der C auf.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
Da oben. Warte.
ระวังหนีบมือนะลูก โอเค เก้าอี้ของมาม่ามุมนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าผิดไซส์นิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะให้ เข้าล็อกตรงนี้เนาะ แต่ว่าติดเครื่องทำความอุ่นนะคะ เครื่องทำความร้อน
Mama?
ก็เลยเข้าไม่สนิท
Die mit der anderen, wenn wir hängen da können, Mama, do.
Wo ist denn?
Wenn wir können hängen kann, do.
โอเคเสร็จ แล้วเก็บของลูก อ้าว ใครมาทำอะไรอีกนะ
Aber Baba, war der Map aus, weg oder nicht, aber der Map, Baba.
แมปก็เอาไว้นี่แหละลูก
Baba,
Hm?
müssen wir der Map weg oder nicht?
Nein, die Map lassen wir schon.
เดี๋ยวจากไหนคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยป้าป๋าสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ.